สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในผู้ที่จะโชคดีนะฮะถูกหวยลาวนะครับในงวดของวันพุธที่ 22นะฮะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยใครกดไลค์นะกดแชร์นะครับหรือคอมเมนต์ในคลิปนี้นะฮะก็ขอให้โชคดีถูกหวยลาววันนี้ละกันซึ่งในล่าสุดนะฮะเลขออกแบบนี้นะฮะออกแบบไหนนะครับก็ออก 00 นะครับซึ่งเลขออก 00 เนี่ยก็ไม่ได้ออกมาบ่อยๆนะครับถ้าเลขออก 00 เนี่ย นำสูตรนี้ไปใช้นะครับเนาะไม่มีพลาดแน่นอนนะครับยังไงก็ขอให้มันเข้าอีกแล้วกันนะครับเนี่ย00นะครับซึ่งก่อนหน้านี้มีเลขออก 00 อยู่นะฮะก็ออกไปนะครับในที่ใน 9 9 9 8 9 1 9นะถัดมาเป็น 1 8 0 0 7 9นะหลังจากนี้ 00 ล่างเหมือนกันนะงวดถัดมาเป็น 9 7 0 7 4 1เนี่ยจะออก 0741 เหมือนกันไหมนะครับก็มีอีกนะฮะเลขออก 00 นะครับก่อนหน้านี้ก็ออกไปที่ใน 2 4 9 0 3 6นะถัดมาเป็น 3 0 0 7 2นะครับแล้วก็ถัดมาเป็น 0 7 5 0 แล้วก็ 5 6 นะครับนี่เลขออก 00 ล่างเหมือนกันนะฮะถัดไปอีกนะครับเลขออกนะครับในที่ใน 1 7 1 9 7 6นะครับถัดมานี่ก็ออกไปที่ใน 0 8 5 8 0 0รอบนี้ออก 00 บนนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นที่ใน 8 5 9 2 6 4นะครับก็เท่าที่ดูในตรงนี้แล้วเนาะถ้าเอาเลขที่มันใกล้เคียงกันนะครับก็มี 4 5 6 เนาะ4 5 6 4 5 6เนี่ยนะทั้ง3ช่วงนี้ที่เลขออก 00นะฮะก็มีอีกนะฮะเลขออก 00 บนนะครับก็ออกไปที่ใน 3 3 1 4 2 9 9นะถัดมาเป็น 1 1 1 4 7 0 0นะครับแล้วก็ถัดมาก็เป็นที่ใน 5 3 7 3 7 2นะครับ4 5 6ไม่มีแล้วนะแต่เป็น7นะฮะ6 7ก็ได้นะถ้าเอาเลขใกล้เคียงนะครับนี่6 7เดี๋ยวมาดูอีกนะครับดูให้มันครบเนาะสถิตินะฮะก็เลขออก 00 ล่างเลขออก 00 ล่างนี่ออกบ่อยนะครับ 4 0 4 8 2 4นะครับถัดมาเป็น 7 2 0 0 1 7แล้วก็เป็น 7 3 4 5 7 9โอเค นะครับเนาะนั่นแหละนะครับเท่าที่ดูแล้วนะครับเนาะติด7กับ6ไว้หรือเปล่านี่6นี่นะในบนนะครับ7กับ6ติดไว้ในบน นะแต่ก็ไม่แน่หรอกนะบางทีหวยออกมาอาจจะไม่มีก็ได้นะครับซึ่งที่ผมลองดูสถิติในเลขที่ออกแบบอื่นเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะไม่มานะครับเนาะแต่ถ้าในตรงเนี้ยมาแน่นอนนะครับในตัวเด่นนะฮะ2ตัวมา1ตัวก็เอาในหลักร้อยนะครับ หลักร้อยเนี่ยในงวดที่จะมาออก00เนี่ยอันนี้เป็น9อันนี้เป็น0เนี่ยหลักร้อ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 ยเนี่ย หลักร้อยงวดก่อนที่จะมาออก00นะฮะ ซึ่งจะจับไปเพิ่มแต้มนะเนี่ยล่าสุด9นะครับ จับไปเพิ่มแต้มจับไปเพิ่มแต้มนะฮะนี่9เพิ่มไปเป็น0นี่มา0อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ0เพิ่มไปเป็น1มา0 9นะครับเพิ่มไปเป็น0มา9 2เพิ่มไปเป็น3มา3กับ2 8เพิ่มไปเป็น9มา9ซึ่งเท่าที่ดูแล้ว มีอยู่3ช่วงนี่9 0มา9 9 0มา0เนาะ9 0ล่าสุด มันน่าจะสลับเนาะอันนี้มา9แล้วนี่มา0แสดงว่าตรงนี้มา9เนาะ มาไม่มาออกไม่ออกเลยก็เดี๋ยวรอลุ้นนะครับซึ่งเท่าที่ดูแบบนี้แล้วนะครับถ้าเอาใน2งวดนี้มาจับบวกกันนะครับแล้วก็จับไปลดแต้มเนาะก็จะได้เลขเด็ดนะครับ เอาในหลักหน่วย เนี่ย2งวดเนี่ยงวดที่ออก00กับงวดก่อนหน้า หลักหน่วยเนี่ย2งวดนี้จับบวกกันแล้วก็ ไปลดแต้มนะครับก็จะได้จับคู่กันกับในตรงนี้นะครับมาดูในตรงนี้นะฮะ4บวกกันกับ7เป็น11แล้วก็จะนำนะครับ ไปลดแต้ม1 0 9 8 7พอนะครับลดให้ได้5ตัวเด่นนะฮะ1 2 3 4 5ก็จับได้10ชุดเนาะ นี่แหละนะครับผลที่ออกนี่ก็จะเป็นในที่นะครับ79เนาะ นี่19นี่7นี่แหละ ทำแบบนี้แหละนะฮะถัดไปก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้9บวกกับ0ได้9ลดแต้มไป9 8 7 6 5นะครับก็ผลที่ออกก็จะเป็นที่ใน72 73นะ เนี่ยมาทั้งบนทั้งล่าง เนี่ย จับง่ายๆแบบนี้นะฮะเอาสถิติมาจับนะฮะแล้วก็ในตรงนี้6บวกกันกับ0นะครับก็จะได้6ลดแต้มไปเป็น5 4 3 2 5ตัวเด่นไหม1 2 3 4 5ครบนะฮะผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน92แล้วก็มาล่างนะใน9 ในนี้ก็2นะครับลองไปทำตามดูในช่วงนี้ก็เหมือนกันนะครับ6บวกกันกับ2เป็น8ลดแต้มเป็น7 6 5 4 1 2 3 4 5 5ตัวเด่นผลที่ออกนะฮะก็จะเป็นในที่5005นะครับก็ รู้สึกว่าจะมานะครับ1 2 3นะล่างนี่มา3ช่วงติดๆเลย แล้วก็ในตรงนี้ก็น่าจะเป็นล่างอีกนะครับ9บวก9เป็น18ลดแต้มไปเป็น7 6 5 4 1 2 3 4 5นะ ผลที่ออก07นะฮะก็07ก็ยังมาล่างเหมือนเดิมนะครับล่าสุดก็ต้องนำ หลักหน่วย2งวดนี้จะบวกกัน6บวกกันกับ4ได้0ลดแต้มเป็น9 8 7 6 2 3 4 5อ่ะครบ นะครับจับคู่ก็จะเป็นในที่ใน9 6 9 7 9 8 9 9 9 0 0 6 0 7 0 8 0 9 0 0นะครับหรือมองว่ามันเยอะไปนะครับก็เท่าที่ดู นะครับในเด่น2ตัวเนี่ยมันหลักร้อยเหมือนกันนี่ครับอันนี้มา9เนาะอันนี้มา0นะมันสลับกันหรือเปล่าก็ล่าสุดอ่ะเน้น9แล้วกันนะครับใครชอบนะนำไปจับ ในนะครับหวยลาวของวันที่22มกรานะครับ อ่ะ ชอบล่างเนาะคิดว่าถ้าจะมาเท่าที่ดูเมื่อกี้แล้วน่าจะมาล่างนะครับอ่ะใครชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับในเลขที่ออก00นะฮะ0000เลขออกทั้งบนทั้งล่าง00นำสูตรนี้ไปใช้นะยังไงก็ขอให้เข้าอีกถูกอีกต่อเนื่องแล้วกันนะสำหรับในสูตรนี้นะครับเนาะหรือจะเอาด้วยแหละเนี่ยเท่าที่ดูนะ7 7 6 6 7นะเนี่ย7 7 6 6 7นี่ น่าจะเป็น7หรือเปล่านะ ถ้า7นี่ออกเหมือนหวยไทยเนี่ยติดไว้นะครับเนาะ79นี่ ไม่แน่นะฮะอาจจะออกเหมือนหวยไทยเนี่ยมันก็ออก79ได้อยู่ นะครับ อ่ะและนี่ก็จะเป็นเลขที่ออก00ก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรอื่นๆดูแล้วกันนะยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ